ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อครูหนึ่งกันนะคะสำหรับวันนี้ครูหนึ่งก็ยังสอนกันอยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระทัศนศิลป์นะคะ แต่เนื้อหาที่ครูหนึ่งจะสอนในวันนี้จะเกี่ยวกับอะไร แล้วจะสร้างความสนุก สร้างความตื่นเต้น และสามารถที่จะทำให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์อะไรบ้างนั้น อย่าช้าค่ะ ตามครูหนึ่งไปเรียนกันเลยค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระทัศนศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยครูชนันพัฒน์ อาสกละ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สนุกกับภาพปะติด บทที่ 1 งานตัด ฉีก และปะติดกระดาษ กิจกรรมช่วยคิดช่วยตอบ นักเรียนลองสังเกตภาพนี้นะคะ เห็นอะไรในภาพนี้บ้าง คิดว่าภาพนี้สร้างสรรค์จากวัสดุใดคะนักเรียน ลองคิดดูนะคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน สำหรับภาพนี้นะคะ ก็คือภาพปะติดจากกระดาษสีนั่นเองค่ะนักเรียน การตัด ฉีก และปะติดกระดาษ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ค่ะนักเรียน โดยนำกระดาษที่เหลือใช้มาตัดหรือฉีกให้มีขนาดตามความต้องการ จากนั้นก็นำมาปะติดลงบนกระดาษให้เป็นภาพตามจินตนาการค่ะ ต่อไปมารู้จักวัสดุและอุปกรณ์ค่ะ 1. กระดาษวาดเขียน 2. กระดาษสี 3. กระดาษนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ 4. กาว 5. ดินสอ ยางลบ สี 6. กรรไกรค่ะสำหรับการตัดหรือฉีกกระดาษเป็นภาพนะคะ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ โดยการนำกระดาษเหลือใช้มาตัดหรือฉีกให้มีขนาดต่างๆ แล้วนำมาปะติดลงบนกระดาษ เป็นงานทัศนศิลป์รูปแบบหนึ่งค่ะ ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของสีและการออกแบบ เพื่อให้เกิดภาพตามความต้องการค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนมารู้จักกับ การปะติดกระดาษด้วยการฉีกค่ะ จะมีขั้นตอนต่างๆดังนี้นะคะ 1. ฉีกกระดาษเป็นรูปเรขาคณิตหรือรูปตามธรรมชาติค่ะ 2. นำชิ้นกระดาษที่ฉีกแล้วมาเรียงกันให้เป็นภาพ และ 3. ก็คือทากาวปะติดลงบนกระดาษค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน นอกจากจะมีการปะติดด้วยการฉีกแล้ว ก็ยังมีการปะติดกระดาษด้วยการตัดค่ะ ซึ่งขั้นตอนต่างๆ ก็มีขั้นตอนเช่นเดียวกันกับการปะติดกระดาษด้วยการฉีกนะคะ ต่างกันตรงแค่ว่าเราจะต้องวาดรูปร่างลงไปในกระดาษ จากนั้นเราก็ตัดรูปร่างเหล่านั้นเอามาประกอบลงไปในกระดาษของเราค่ะ และวันนี้นะคะ ครูหนึ่งก็จะพานักเรียนมาดูขั้นตอนและวิธีการปะติดกระดาษด้วยการฉีกค่ะ อุปกรณ์มีกระดาษวาดรูปค่ะ ดินสอ ไม้บรรทัดค่ะ กระดาษสีต่างๆ และกาวค่ะ และที่พิเศษนะคะ กระดาษสีนักเรียนอาจจะฉีกไว้เป็นแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้งานค่ะ มาเริ่มขั้นตอนในการทำค่ะ อันดับแรกนักเรียนอย่าลืมตีกรอบสี่เหลี่ยมของกระดาษวาดรูปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเริ่มวาดรูปร่างที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานในการปะติดกันค่ะ ในการวาดรูปร่างนะคะ เราก็วาดเฉพาะโครงสร้างของรูปเส้นของส่วนข้างนอกเท่านั้นค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญกันแล้วค่ะนักเรียน นั่นก็คือการปะติดกระดาษค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ครูหนึ่งขอแนะนำนักเรียนเลยนะคะ ว่าขณะที่นักเรียนใช้กาวในการปะติดนะคะ นักเรียนอย่าทากาวเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ กระดาษของเราอาจจะพองแล้วก็เปื่อยขาดยุ่ยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราทากาวไปทีละนิด สลับกับการเอากระดาษสีมาปะติดลงไปบนรูปค่ะ ส่วนเทคนิคในการปะติดกระดาษนะคะ นักเรียนก็ปะติดกระดาษไปเรื่อยๆเลยค่ะนักเรียน โดยไม่ให้กระดาษที่เราฉีกนั้นวางซ้อนกันนะคะ นักเรียนเอามาเรียงต่อๆกัน จนกระทั่งว่ารูปของเราเต็มไปด้วยกระดาษที่เราฉีกเอาไว้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ตอนนี้รูปของครูหนึ่งนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ นักเรียนดูออกแล้วยังคะ ว่าวันนี้คุณครูหนึ่งปะติดรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูหนึ่งปะติดเป็นรูปแอปเปิลและส้มนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนักเรียน ตอนนี้แอปเปิลกับส้มของครูหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะนักเรียน นั่นก็คือการปะติดภาพพื้นด้านหลังนั่นเองค่ะนักเรียน เราควรจะปะติดภาพพื้นด้านหลังด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้รูปของเราออกมาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะเหมือนเดิมเลย นักเรียนควรที่จะทากาวไปทีละนิด และเอากระดาษที่นักเรียนฉีกไว้มาปะติดเรียงต่อกันเรื่อยๆนะคะ ย้ำนะคะ กระดาษที่นักเรียนฉีกเพื่อที่จะใช้ในการปะติด ไม่ควรที่จะเอามาเรียงทับซ้อนกันนะคะ เพราะจะทำให้กระดาษตรงส่วนนั้นดูหนาและไม่สวยงามค่ะ เพราะฉะนั้นการปะติดก็จะต้องเรียงกระดาษต่อไปเรื่อยๆนะคะ ในการปะติดภาพพื้นหลังนะคะนักเรียน นักเรียนจะใช้กระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ครูหนึ่งแนะนำนะคะ ว่าควรที่จะใช้กระดาษที่มีความแตกต่างไปจากภาพที่เราปะติดเป็นภาพหลักนะคะ อย่างเช่นของครูหนึ่งค่ะ ครูหนึ่งมีแอปเปิลและส้มใช่ไหมคะ โดยจะมีกระดาษสีแดง สีส้ม สีเหลืองที่เป็นก้านนะคะ และสีเขียวที่เป็นใบไม้นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านบนครูหนึ่งจึงใช้กระดาษสีฟ้าอ่อนนะคะ เพื่อที่จะต้องการให้แอปเปิลและส้มของครูหนึ่งเกิดความโดดเด่นขึ้นนั่นเองค่ะนักเรียน ในส่วนของตรงนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าครูหนึ่งจะปะติดกระดาษสลับกับทากาวไปเรื่อยๆนะคะ ครูหนึ่งจะไม่ทากาวไปทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทากาวไปทีเดียวแล้ว กระดาษของเราอาจจะพองและเปื่อยได้ค่ะ ครูหนึ่งก็เลยทากาวทีละน้อยนะคะ และสลับกับการนำกระดาษที่ฉีกมาปะติดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ครูหนึ่งทำภาพพื้นด้านหลังนะคะ ได้เกือบครึ่งของหน้ากระดาษแล้วล่ะค่ะนักเรียน คราวนี้นะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ครูหนึ่งก็ขอเปลี่ยนกระดาษสีเป็นสีเหลืองค่ะนักเรียน เพื่อจะให้ภาพนั้นโดดเด่นขึ้นมาค่ะ นักเรียนก็ปะติดกระดาษสีนะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะนักเรียน สลับกันกับทากาวไปทีละน้อยแล้วก็บางๆนะคะ ย้ำนะคะ อย่าทากาวเยอะนะ ไม่อย่างนั้นกระดาษของเราอาจจะพองแล้วก็เปื่อยขาดยุ่ยได้นะคะ เพราะฉะนั้นทากาวทีละนิด แล้วก็บางๆ สลับกับฉีกกระดาษนะคะ ปะติดลงไป ตรงพื้นด้านหลังที่โล่งอยู่นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ นักเรียนต้องระมัดระวังด้วยนะคะ กระดาษที่เราฉีกแล้วก็ปะติดนะคะ อย่าให้ทับซ้อนกันนะคะ โดยเฉพาะตรงส่วนที่เราปะติดเป็นรูปเอาไว้แล้วนะคะ เราก็ต้องเว้นตรงส่วนนั้นเอาไว้ด้วยนะคะ นักเรียน ปะติดกันไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เหลืออีกนิดเดียวแล้วค่ะนักเรียน ตอนนี้ภาพของครูหนึ่งก็ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ รอดูกันเลยค่ะว่าภาพเมื่อเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วจะเป็นอย่างไร เรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพของครูหนึ่งค่ะ นักเรียนได้รู้จักขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติกันไปแล้วนะคะ คราวนี้กิจกรรมที่ครูหนึ่งจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ภาพปะติดด้วยการฉีกค่ะ และปะติดกระดาษตามจินตนาการลงไปในสมุดวาดรูปของนักเรียนได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะ ครูหนึ่งก็มีตัวอย่างของการฉีกกระดาษในการปะติดด้วยค่ะ ภาพที่1เป็นภาพท้องทะเลนะคะ ภาพนี้ครูหนึ่งใช้กระดาษสีในการปะติดค่ะ โดยวาดภาพโล่งๆกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ปะติดลงไป โดยที่เอากระดาษสีนะคะมาเรียงกันให้เกิดความสวยงามนั่นเองค่ะนักเรียน ส่วนภาพที่2นะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ภาพนี้ไม่ได้เป็นกระดาษสีนะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่มีกระดาษสีไม่ต้องกังวลค่ะ นักเรียนสามารถใช้กระดาษนิตยสาร หรือว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ที่เหลือใช้ หรือว่าจะเป็นกระดาษห่อของขวัญที่เหลือใช้ก็ได้นะคะ เอามาปะติด แล้วก็สร้างเป็นรูปร่างให้สวยงามได้เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในการฉีกตัดปะที่ครูหนึ่งสอนไปในวันนี้นะคะ คิดว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจเนื้อหาที่ครูหนึ่งสอนไปนะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน ส่วนกิจกรรมที่ครูหนึ่งให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียน ฉีกปะกระดาษหลากสีลงไปในภาพใช่ไหมคะ ภาพที่นักเรียนวาดจะเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะ ครูหนึ่งเปิดอิสระให้นักเรียนได้วาดภาพตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ แต่จะต้องใช้กระดาษในการฉีกปะติดลงมาในภาพนั่นเองค่ะ สร้างสรรค์ผลงานของนักเรียนให้สวยงามนะคะ และอย่าลืมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ครูหนึ่งดูกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูหนึ่งขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรนั้นรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่จ้า